หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 นะคะได้นำผ้าห่มกันหนาวแล้วก็พันปลามอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์รุนแรงที่องค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ พันเอกอาทิตย์แก้วดวงใหญ่ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้นำผ้าห่มกันหนาวจำนวน 100 ผืนพันปลากินพืช 15,000 ตัวไข่ไก่และกล้วยหอมผลผลิตของนพค 23 ไปมอบให้กับครอบครัวญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์ที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูโอกาสนี้ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 ได้มอบผ้าห่มพันปลาและผลผลิตทางการเกษตรจากหน่วยให้กับครอบครัวผู้ด้อยโอกาสยากจนของตำบลอุทัยสวรรค์รวมทั้งผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่บ้านโพสีและบ้านห้วยนาหลวงที่ไม่สามารถเดินทางมารับสิ่งของได้ตลอดจนได้ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาให้เป็นแหล่งอาหารธรรมชาติไว้ให้กับชาวบ้านที่หนองน้ำสาธารณะบ้านท่าอุทัยตำบลอุทัยสวรรค์ด้วย โอกาสนี้นายดนัยโชคบุญโสมนายกอบต.อุทัยสวรรค์ได้ขอให้พันเอกอาทิตย์แก้วดวงใหญ่ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 ดำเนินการจัดสร้างห้องน้ำห้องส้วมและปรับปรุงอาคารเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองกรุงศรีโพศรีสมพรเพื่อใช้เป็นอาคารเรียนชั่วคราวให้กับเด็กนักเรียนและก็จะเปิดเรียนให้ทันในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ซึ่งนพค 23 จะจัดกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเข้ามาดำเนินการในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ ทหารนะคะยังคงช่วยเหลือประชาชน